ผม
รีวิวเลย
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับคลิก125คันนี้นะครับคือวันนี้เนี่ย
เอาแต่ตัว
ก็ ทำดิสเบรคหลังคลิก125นะนี่ ปั๊มบนเป็นของตัวนี้นะครับ RCB Racing Boy นะปั๊มตู้ปลา ทน แล้วก็สายเบรกนี่ใช้ของโมลินนะครับผมโมลิน นะ จะถ่ายดูระยะหนึ่ง ดูพรีเซนเตอร์ก่อนพรีเซนเตอร์ <laughs> นี่นะ ก็จะเป็น ปั๊ม เวฟ 125i เป็นสีเทาแบบนี้นะครับผม นี่นะครับผม เนี่ยระยะห่างก็ไม่ค่อยเยอะนะ อันนี้รอยพี่เขาขัดนะเดี๋ยวพี่เขาจะไปทำสีใหม่นะครับ นี่เรียบร้อยแล้ว ดิสเบรคหลังนะครับ ครอบเห็นนะ มากินแตงโมกันได้ <laughs> นี่นะ มีรถขายแตงโมด้วยนะครับนี่นะก็ถ่ายคลิปไปนี่นะเรียบร้อยแล้วสำหรับใครต้องการทำดิสเบรคหลัง ก็แวะมาทักทายกันได้นะครับผมนี่นะ นี่นะรถโฆษณามีแตงโมด้วย <laughs> นะ
อันนี้ดิสเบรคหลังนะจ๊ะไม่ใช่แตงโมจ้า
<laughs> ดิสเบรคหลังไม่ใช่แตงโมอันนี้สายเป็นของโมลินนะครับผม นี่นะในชุด 5,500 จะได้ชุดแบบนี้นะครับก็จะมี ปั๊มสายจานของเว็บนะแล้วก็ปั๊มเป็นของ pot หนึ่ง pot ของเว็บ125นะครับราคาอะไรก็จะอยู่ในหน้า Facebook พีพี วิว นะครับเข้าไปดูได้นะครับผม นี่นะก็ถ่ายดูสั้นๆประมาณนี้อันนี้สายนี่รูปแบบนี้พี่เขาต้องการเก็บไว้มุมนี้ นี่นะผมก็เลยเก็บไว้ตามที่พี่เขาต้องการแบบนี้นะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะพร้อมใช้งาน
ความสุขกันเถอะเนาะมึงนี่
มันเยี่ยวอ้าวคืออะไรมาตั้งแต่แรก
ว่าเห็นของก็เห็น
โอ้ย
ใช่ก็
โอเคครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ